สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายนัดสิพามาเฮ็ดซุปปลีกล้วยเนาะจ้าเนาะพี่น้อง หลังจากอันหายไข้ดีขึ้นจักหน่อยก็คืออยากกินข้าวเนาะจ้ะ ยายก็ได้ปลีกล้วยกระป๋องมาแล้วพี่น้อง ยายก็ได้ขั่วพริก ขั่วพริกขั่วหอมเนาะจ้ะ ตำกันเลยจ้ะ ตำพริกแหลกแล้วก็สิเอาปลีกล้วยลงตำเลยเนาะจ้ะ ปลีกล้วยต้มแล้วเนาะพี่น้อง เอาไปล้างซะก่อนแล้วเอามาต้มเนาะค่ะ บ่ได้หั่นเดะพี่น้องสิตำเอาจ้ะ อ่อนอยู่ ปลีกล้วยอ่อนอยู่พี่น้อง คิดอยากเนาะค่ะ ไปเห็นอยู่ร้านไทย ตอนไปบ้านนั่นยายจ่อยเนาะค่ะ เห็นปลีกล้วยก็เลยเอามา คิดอยากกินซุปแหมจ้าพี่น้อง ตำเลยจ้ะ ซุปใส่บักพริกสดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่พริกผงนะค่ะ พริกสดใส่สองหน่วยพี่น้อง ปรุงเครื่องเลยจ้ะพี่น้อง ปลีกล้วยนี่ยายต้มใส่น้ำปลาร้าแล้วเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าแล้วพี่น้อง ยายก็สิใส่ผงนัว ใส่เกลือเนาะค่ะ ใส่ผงนัวจ้ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วจ้ะ อันนี้ตำเป็นพริกสดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตำเลยจ้ะ ค่อยเอาหอมใส่เนาะค่ะพี่น้อง คิดอยากเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเอาหอมใส่เนาะค่ะพี่น้อง หอมนี่หั่นมาแล้วมีสะระแหน่เนาะค่ะ มีต้นหอมพี่น้อง คั่วกระเทียม คั่วหอมแดงแล้วเนาะค่ะเนาะ มันอาจสิมืดจักหน่อยเด้อค่ะ มืดจักหน่อยพี่น้อง ปากรู้สึกว่าอยากกินข้าวเนาะค่ะเนาะ ก็เลยคิดอยากพี่น้อง ซุปปลีกล้วยกระป๋องเนาะค่ะ ปากฮู้รสชาติแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วจ้า ซุปปลีกล้วยพี่น้อง สามมื้อกินข้าวบ่ได้เด้อพี่น้อง สามมื้อสี่มื้อ เพิ่งจะมีความรู้สึกว่าหิวข้าวจ้ะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินซุปปลีกล้วย มันบ่มีความฝาดดอกพี่น้อง เพราะเขาต้มมาแล้วเนาะจ้ะ ซุปปลีกล้วยพี่น้องมืดมืด ผักสะระแหน่ ผักชีลาวว่าสิมาแกงผักขี้เหล็กพี่น้อง เจ้าของมาป่วยก่อนเนาะค่ะ เลยคิดอยากข้าวแล้วพี่น้อง รสชาติก็แซ่บแล้วค่ะ ซุปปลีกล้วยพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ มากินซุปปลีกล้วยกระป๋องนำกันพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ หลังจากหายไข้แหน่ คิดอยากกินข้าวแล้วก็ได้มาตำซุปปลีกล้วยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็มีผักสะระแหน่ มีผักชีลาวเนาะค่ะพี่น้อง ผักสลัดคอสจ้ะ กินข้าวคิดอยากนะพี่น้อง ปากคิดว่าคิดอยากกินข้าวแล้วพี่น้อง หลังจากที่อั่นเป็นไข้เนาะค่ะ เพิ่งจะรู้จักว่าอยากกินข้าวเลยพี่น้อง โอ้ย ยอมหลายพี่น้องเอ้ย ไข้บ่เท่าใดเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าไอนี่ยอมอีหลีพี่น้อง ซุป ซุปปลีกล้วยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ซื้อมา ซื้อมาอั่นกระป๋องหนึ่ง กระป๋องหนึ่งก็เป็นขนุนเนาะค่ะ คิดอยากแนวสิอาหารบ้านบ้านเฮาพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวนี่ล่ะ มันสิแซ่บกับปากเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่ๆน้องๆ ทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ที่มาเบิ่งมาชม ฝากช่องน้อยๆของนัดนัวในเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะห่างหายไปบ้างเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ช่วงบ่สำบายเนาะค่ะ ไปแหน่หาผู้นั้นผู้นี้ ไปค่อยไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ยายก็พยายามที่จะไปหาทุกคนล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า